เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยครับวันนี้อยู่กับผมนะ Last Night นะครับวันนี้เราจะมา แปลงร่างเจ้าฮอกมอนนะให้เป็นเจ้านี่เลยโฮสมอนนะครับผมนี่ฮอสมอนโฮสมอนนะครับแปลงร่างโดยใช้ ดิจิเอกนะครับผมนี่อันนี้ก็ต้องอ่านี่มีใน Inventory นะครับ Digimental of Love นะฮะก็ใส่ไปในนี้แต่เดี๋ยวก่อนเรายังไม่ได้เอาออกมา เอามาก่อนนะ Digimental of Love นี่เราไปหาได้ในตามไบโอมนะครับผมก็จะมี drop อยู่นะจะเป็นอ่าแท่งหนาๆขึ้นมานะแล้วก็เป็นห้องข้างใน โอเคมันอยู่ไหนวะเนี่ย Digimental พิมพ์ไปเลยนะ Digimen นี่ไง นี่ไง Digimental of Love เอามาใส่เอา มันบั๊กอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ มาวาง เอาเข้าไปในนี้แล้วก็ใส่ใน Inventory ใส่ไปเลย ปาบหนึ่งอันพอ โอเคจากนั้นไหนลองกดดูซิ แปลงร่าง นี่ฮะมันก็จะขึ้นบอกนะครับรายละเอียดว่ามันต้องการอะไรบ้างนะครับเจ้านี่นะเดี๋ยว เจ้านี่ต้องใช้ อ่า ผมปรับตรงนี้แป๊บหนึ่ง คอมมานี่เปลี่ยนเป็น อ่า C ปรับให้เป็นนั่งนะฮะก็นั่งอยู่แล้ว ถ้าเป็นยืนก็อย่างนี้ มันจะไม่ยอมยืนนะเพราะว่ามันหิวอยู่ต้องให้มันกินนะฮะ ยัดไปเลยมัสลูมไป โอเคออสมอนต้องใช้เลเวลยี่สิบสองนะครับแล้วก็เบนนี้ห้าสิบนะค่าความฉลาดนะเอทหกค่าความฉลาด ห้าสิบอายุหกขวบ โอ้อายุเกินแล้ว ใส่ brain ไปค่าความฉลาดมา ค่าความฉลาดอยู่ไหนวะค่าความฉลาดอยู่นี่เจอแล้วใส่ไว้ในใน shop หนึ่งเอ้ยในชิในช่องหนึ่งสองสามสี่ห้าช่องที่ห้าช่องที่ห้าโอเคประมาณห้าสิบนะดูทางขวาล่างอ่าห้าสิบเรียบร้อยปุ๊บลองแปลงร่างดูสิขาดอะไรอีกขาดอ่าเลเวลป่ะ เจ้านี่เลเวลเท่าไหร่สิบเอ็ดนะโอเคเวลสิบห้าเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเวลยี่สิบสองอ่ะลองแปลงร่างดูสิโฮสมอนมาแล้วนี่ฮะอ่านั่งเลยนี่นะครับสามารถขี่ได้ด้วยนะครับโฮสมอน เป็นร่างร่างไอ้นี่ฮะร่างดิจิเมนทัลที่อยู่ใน Digimon Adventure ศูนย์สองครับเป็นของพวกอ่าฮิคารินะฮะ ไม่ใช่ฮิคาริดิเออก็พวกเดียวกันนั่นแหละฮิคาริแล้วก็พวกไดซึเกะเออนึกชื่อไม่ออกแล้วก็เคนอะไรพวกนั้นอ่ะเออซึ่งตอนแรกเคนแม่งกลายเป็นดิจิมอนไคเซอร์แล้วก็มาเป็นพวกเดียวกันทีหลังนะฮะโอเคนะครับก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่นะฮะพรุ่งนี้นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กด follow กันเยอะๆนะอ่ะวันนี้เดี๋ยวมีไลฟ์ในมิกะด้วยนะครับผมมิกะไลฟ์นะฮะในมือถืออย่าลืมไปกดติดตามกันนะครับผม อ่าไปแล้ว bye ท่านจุ๊บๆ